กอดไปสิบ่จะมักนะ
แบบที่แหละ
ไม่ใช่บ่แบบนี้มีใจใช่บ่โอ
โดย
้อ่ะกินแล้วเบิ่งดูกินแล้วเบิ่งดูแม่นบ่มักมักแท้บ่อืมบ่เชื่อนะบ่มักเอาถุงมันออกก็ได้ละแกะถุงมันออกก่อน
ครับ
แซ่บบ่โอ้ยแต่ก็ว่าอืมเคยได้กินอยู่บ่แบบนี้
เคยอยู่
กินอยู่ไสล่ะ
ผมสอบพ่อไปนู
อื
เพื่อนึ่งหึงเลย
ม แต่งหึงเลย
โดย
อยู่ในบ้านนี่บ่มีขายบ่
ผมมี
อืมใจดีใจบ่ล่ะ
ดีใจ
เคยได้อยู่บ่ของหลายซำนี่
บ่เคยได้
บ่เคยได้บ่
โดย
โอ้ยังบ่ได้มีไผเอามาให้บ่
บ่
อืมกะบาบกะเบาะพี่น้องเอ้ยนมนี่ก็มักบ่นม
มัก
มักเบิดเลยมีแต่แนวมักๆตัวซะนี่เนาะ
มัก ข้าวก็มัก
ข้าวก็มักขนมนี่ได้ซะ
มัก
<laughs> โพดโพ <laughs> เออใบหยังกับใบหยัง
ใบแสนอันนี้บ่จัก
มันนี่บ่จัก <laughs> โอ้เว้าตามระบ่าวเด้อซะเด้อขอให้ผู้ใหญ่ใจดี
โดย ขอให้ผู้ใหญ่ใจด
จงอยู่ดีมีแฮงเด้อ
ี ให้ดีมีแฮงเด้อ
เออ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ
ขอบคุญขอบคุณหลายๆ
ที่ฝากเงินมาซื้อของกินให้หลาน
ขอฝากเงินมาให้ซื้อ
ของกินให้หลาน
ของกินให้หลาน
อ่า ขอให้ผู้ใหญ่ใจดี
ขอให้ผู้ใหญ่ใจดี
จงอยู่ดีมีแฮงเด้อ
ให้ดีมีแฮงเด้อ
เออ ให้อายุมั่นขวัญยืน
ให้อยู่มายืน
<laughs> อ่า สาธุเด้อ
สาธุเด้อ
โดย อ่านั่นแหละเฮียนเอาเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
อ่า เพิ่นกราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่เตียงก็สิเข้าไปทางบ้านดงหมักแงวเนาะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงสิไปหาทางน้องนาเดียเนาะน้องนาเดียที่อันน่ะบ่เตียงไปหาเพิ่นมื้อก่อนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าที่เราอันน่ะเล่าชีวิตเราให้ฟังว่าทั้งแม่เราเนาะอ่าไปติดบ่าวนี่แหละไปมีสู้นั่นแหละพี่น้องแล้วก็เลิกลากับพ่อเราพ่อเราก็ไปไทยว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าเราก็เลยอันน่ะอยู่กับพ่อเฒ่าอ่าเนาะอ่าพ่อเฒ่าก็เจ็บตาตาก็อ่าฝ้าฟางพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็อายุหลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นตาอีตนเราอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่เตียงก็สิเข้าไปหาน้องเพิ่นอีกรอบแล้วก็ซื้อเครื่องซื้อของแนวกินแนวอยากที่น้องเราอยากไปให้เราพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ต้มขนมนมเนย อ่าหมักไม้หมักตอกเนาะเข้าไปฝากไปต้อนน้องเพิ่นมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยที่ได้ฝากเงินมาให้บ่เตียงซื้อเครื่องซื้อของไปให้น้องเพิ่นในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็โอเคละบ่เว้าหลายใจกันห่างพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนํกันเนาะว่าน้องเราสิอยู่เฮือนหรือบ่พี่น้องเอ้ยน่าจะอยู่แหละตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าไปพี่น้องเอ้ยเดินทางไปนํกันอยู่บ้านดุงบางแงวเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องโอเคพี่น้องเอ้ยมาฮอดเรียบร้อยแล้วบัดนี้อ่าใส่น้องนาเดียไปใส่แล้วอ่าอยู่เฮือนอยู่บ่สวัสดีล่ะโอ้ข้างผ้าคักแท้นี่
มันแดด
มันแดดบ่โอ้พี่น้องเอ้ยมันแดดว่าซั่นอ่าแต่กระบะหลานค่อยอ่าโอ้โธ่พี่น้องเอ้ยสบายดีพ่อเฒ่า
เออสบายดีลูก
อืมโดยพากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้วเหรอ
อ่าได้อีช้างกิน
เอากินมาเตียงมาให้วานนี่แหละ
แต่ว่านนี่ยังบ่เบิดอยู่อ๋อ
มันแดดมันบ่ค่อยกินข้าว
พี่น้องเอ้ยอ่าพอดีน้องเพิ่นเล่นมาจะใส่เมื่อกี้นี่มาแตะลิ้นบ่อ่าโอเคพี่น้องเอ้ยอ่าตัวจะมาจะใส่ละมื้อหนึง
มาตาลี
เพื่อนไผอ่ะ
เพื่อนชาวไฮฮัท
อ่านี่ไม่ก่อนสบายดีไหมรู้ยังบ่เห็นเมื่อกี้
สบายดี
เออใส่สุดงามแท้มื้อนี้ลายอ่อยจะมาจะใช้เกาะจะว่า
มาแต่หลินเฮือนเขาหลินไพ่
ฮะเพิ่นดินไผ
โดย
บ่ได้ตำรวจจับบ่ดินไผ
รู้จักน้ำขาว
บ่จักนำเขาจะไปดินน้ำไผดินน้ำหมู่บ่
ไปเบิ่งไปไปเบิ่งเขาหลิน
อืมไปเบิ่งเขาเล่น
โดย
เออๆๆๆอ่าพี่น้องเอ้ยเออกินข้าวแล้วมื้อนี้
กินแล้ว
อืมได้หยังกินบ่
ตัวเตียงเอาให้แต่เมื่อวานนี้
โอ้ยังบ่เบิดอยู่
โดย
โอ้ยอมกินพลึกแท้ <laughs> เออจะว่าว่าเจ้าอยากหยังอีหล่ะเมื่อวานนี่
อยากกินแต่ยังว่าตับกะตับไก่
น่ะ ตับไก่เออกินตับไก่ตับหมูด้วยซะ
บ่แก็บปงกับป๋า
กระป๋องกระปาปลากระป๋อง
โดย โดย
<laughs> ปลากระป๋องบ่เตียงหั่นบ่
โดย
อืมเจ้าบ่ได้มีบ่ในเฮือนเจ้าเดี๋ยวนี้
บ่มี
โอ้ยแต่กระบาบกระเบาะแซ่บบ่เจ้าเคยกินอยู่บ่
เคยกิน
เคยกินน้ำใสนะ
ว่านุ่งเอาให้ปงหนึ่ง
อืมป่องหนึ่ง
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยทางบ่าวนงสาวหล่อเพิ่นบ่เตียงเอามาให้มื้อน่ะเราให้ป่องหนึ่งบ่ล่ะอื
โดย
มแซ่บติ
แซ่บแฮง
สิกินแซ่บแฮงพร้อมโอ้เออปากหวานแท้น้อยๆนี่ก็ได้แซ่บแฮงพร้อมว่าซั่นบ่ตัวดอกบ่าวบ่เว้าความจริงบ่นี่
โดย
<laughs> อยากกินปิ้งตับไก่แล้วก็กระป๋องปลาพี่น้องเอ้ยมีอยากอยู่บ่มีต้องมีอยากอยู่โอ้คือสิกินหลายอย่างแท้จะกินเบิดบ่
อยาก อยากกินเบิด
อยากกินเบิด
โดย
อืมจะอยู่นำพ่อเฒ่าเจ้าจะได้กินอยู่บ่ล่ะ
บ่ได้กิน
พ่อเฒ่าเจ้าบ่มีเงินซื้อให้กินบ่
โดย
อืมแต่กระบาบกระเบาะอีกละอ่าพี่น้องเอ้ยเงินระเบาให้เมื่อวานนี่ไปซื้อกินขนมแล้ว
ยัง
ยังอยู่
โดย
เก็บไว้บ่อืมจะเก็บไว้ให้หยังนี่ล่ะ
โดย เก็บเอาไว้ซื้อกินวันไปโรงเรียน
อืมมื้อใดไปโรงเรียนบัดนี้
มื้ออื่นนี่
มื้ออื่นนี่บ่
โดย
อืม
ครูเพิ่นสิให้บัตรสักยา
ให้บัตรซักยา
โดย
ซักยาโควิดบ่
โดย
โอ้ช่างเว้าแท้อ่าซักอยู่โรงเรียนบ่
โดย
เจ้าเคยซักอยู่บ่นะ
เคยซัก
เจ็บบ่
เจ็บอยู่น้อยๆหนึ่ง
โอ้เจ็บอยู่แน่ๆโอ้อ่าๆๆๆเจ็บอยู่หน่อยหนึ่งว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเอ้อมื้อใดสิเซ็งนี่ล่ะ
สองสามมื้อแล้วจักนำเพิ่นครู
อืมยังบ่จักเราหากับข้าวพี่น้องเอ้ยอ่าโอ้กำลังเป็นตาแพงน้องน้อยเจ้าอายุเจ็ดปีเท่านั้นน่ะเนาะ
โดย
อ่าเข้าโรงเรียนปหนึ่งก็ทันได้จบซั้นดอกปีหน้าจั่งต่อพี่น้องเอ้ย
แต่กี้อยู่ห้องโปเกียม
โปรเกียมอืมบัดนี้ขึ้นปหนึ่ง
โดย โดย
อืมเจ้าอันเขียนชื่อเจ้าเป็นแล้วบ่ล่ะ
ยังบ่เป็น
ยังบ่เป็นอ่า
เขียนตัวหนังสือเป็นแล้ว
อ่าๆๆเขียนตัวชื่อเป็นแล้วแต่ว่าเขียนชื่อเจ้าของยังบ่เป็น
โดย
โอ้เอาบ่เป็นหยังฝึกใหม่ฝึกใหม่พี่น้องเอ้ยอ่าอันมีผู้ใหญ่ฝากระบ่าวมาถามเจ้าว่าเจ้าอยากได้หยังแรงที่สุด
อยากได้
อืม
รถถีบ
ได้รถถีบเออขี่ไปโรงเรียนบ่
โดย จั่งรถบ่ตำ
รถจั่งบ่ตาม
โดย
โอ้อ่ารถถีบแล้วว่าเราอยากได้พี่น้องเอ้ยเจ้าขี่เป็นบ่
ขี่เป็น
โอ้เจ้าเคยขี่นำไผล่ะ
เรียนขี่นำหมู่
เรียนขี่นำหมู่อื
เพื่อนขี่ เคยขี่นำเขาน้องตุ๊กน้องติ๊ก
ม น้องตุ๊กน้องติ๊กอืมลูกไอ้แต๋วพี่น้องเอ้ยพอดีเป็นหมู่กันอ่าเนาะพี่น้องเอ้ยเจ้าเป็นหมู่กันบ่แต่ก่อน
โดย โดย
ไปนำกันบ่ไปโรงเรียนไปนำกันบ่
ลางเทื่อน้องตุ๊กน้องติ๊กบ่ได้ไปก็ไปนำเขายิงเหยา
อืมอืมๆพี่น้องเอ้ยเจ้าเคยขี่นำเพิ่นติ
โดย
อยากได้แรงได้หั้นรถถีบหั้นบ่
โดย
โอ้แต่ก็บาปก็เบาะอ่าพี่น้องเอ้ย
บ่เอาใหญ่แรงเอาใหญ่ส่ำ เอาส่ำน้องตุ๊ก
อืมคันกลางหั้นบ่อ่าตัวกลางหั้นบ่อื
เอ้อ โดย
มตัวใหญ่เลยเจ้าขาบ่ถึงเนาะ
โดย
อืมอยากได้รถถีบแล้วว่าพี่น้องเอ้ยเออก็อยากได้หยังอีกสมมุติว่าให้เลือกอีกอย่างหนึ่งเจ้าอยากได้หยังอีก
แกอยากได้ข้าว
อยากได้ข้าวโอ้อยากได้ข้าวกินแต่บ่มีข้าวกินสมมุติว่าให้เลือกอีกอย่างหนึ่งเด้อีกอย่างหนึ่งเด้สามอย่างพอบัดนี้เจ้าอยากได้หยัง
โดย อืมไข่
อยากได้ไข่ <laughs> มักกินบ่ไข่
มักกิน
โอ้พี่น้องเอ้ยอยากได้ข้าวกับไข่รถถีบโอ้ยเนาะได้บ่เด็กน้อยพี่น้องเอ้ยเอ้อได้ส่ำนี้เดี๋ยวพอใจบ่ส่ำนี้น่ะ
พอใจ
โอ้พี่น้องเอ้ยอยากได้แฮงบ่
อยากได้แฮง
โอ้พี่น้องเอ้ยแต่ก็บ้า <laughs> เออไข่อยากได้จักหน่วย
อืมโลหนึ่ง
โลหนึ่งฮู้บ่โลหนึ่งมีจักหน่วย
บ่จัก
<laughs> บ่จักคือว่าอยากได้โลหนึ่งจ้ะ <laughs> โลแต่โลทั่วไปนะมันก็สิบสองหน่วยพี่น้องโลหนึ่งแต่สิบสองอันนะนะคิดเป็นโลเนาะอืมข้าวเด้
ข้าวเอาเป็นกระสอบ
อืมอยากได้เป็นกระสอบอื
โดย
มแต่เก่าพ่อเฒ่าเจ้าไปขอมาให้กินได้ส่ำใดล่ะ
ได้สองแซ่บเต็มกระถ้วย
เต็มถ้วยได้เทื่อละถ้วยบ่
โดยบางเทื่อก็ได้สองถ้วยสาม้ถ้วยสี่ถ้วย
โอ อืมแต่ก็บาปอืมๆๆๆโดยโดยนี่แหละโอ้ยเนาะอืมสามอย่างเนาะเจ้าอยากได้เนาะล่ะเนาะ
โดย
อ่ารถถีบกับอันน่ะข้าวกับไข่ว่าซั่นเอาเท่านี้ขนมบ่เอาบ่
เอา
<laughs> ขนมก็เอาคือหลายอย่างแท้บัดนี้ว่าสามอย่างนี่
อยากกิน
เออ อยากกิน
บ่ได้กินแต่โดนแหละ
บ่กินแต่โดนล่ะ
โดย
อันบ่าวให้มื้อวานนี่กินเบิดแล้วบ่
กินเบิดแหละ
บ่กินหลายแท้แซ่บบ่อีหล่ะ
แซ่บ
อ๋อ
เพิ่นมักขนม
เออๆมักขนมขนาดเด็กน้อยธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบ่มีเงินก็ให้
อืม อืมแต่กะบาปก็บ่เวลาเจ้านอนนี่เจ้านอนอยู่ไสล่ะขึ้นนอนอยู่เทิงบ่หรือนอนนำพ่อเฒ่าเจ้า
นอนนำผู้เฒ่า
นอนอยู่นี่อืม
ถ้าฝนตกแรงก็มันพระเข้ามาก็นอนอยู่ฮุบขึ้นนอนอยู่เทิง
อืมเพิ่นก็นอนอยู่เทิงคือบ่พาขึ้นพ่อเฒ่าเจ้าขึ้นไปนอนอยู่เทิงพู้นแหละ
ก็พาลาวขึ้นนอนอยู่เทิง
พี่น้อง อืมเวลานั้นก็ขึ้นไปนอนอยู่เทิงพี่น้องเอ้ยมันดูน้องมันบ่ปลอดภัยเนาะอืมประตูประต่างก็บ่มี
ใครแน่นี่มุงสังกะสีกระทะเบาหรือมาช่วย
<coughs> อืม อืม
มันก็ฝนตกก็บ่เปียกดอก
แล้วก็อยู่ริมทางนี่แหละพี่น้องเอ้ยปาโธ่ อืม
โอ้ ลำบาก
บัดเจ้าไปอาบน้ำอาบในนี่อาบอยู่ไสนาง
อ่าก็ลำบากนะลูก
หาขอนำเขา
หาขอนำเขา
โดย
โอ้เจ้าบ่มีน้ำบาดาลบ่ซะ
บ่บ่มี
อืมอยากได้อยู่บ่ล่ะ
อยากได้ห้องน้ำ
อยากได้ห้องน้ำพร้อม
โดย
อ่าน้ำบาดาลนี่อยากได้บ่
อยากได้
อยากได้พร้อม
โดย
โอ้ยคือหลายอย่างแท้บัดนี้ <laughs> คือว่าให้เลือกสามอย่างมันสี่ห้าอย่างแล้วเด้อบัดนี้ <laughs> โอ้อยากได้ห้องน้ำ
โดย
อืมเพราะเพราะหยังล่ะจั่งอยากได้ห้องน้ำเป็นหยังจั่งอยากได้ห้องน้ำ
บ่มีน้ำอาบ
อืมมันบ่สะดวกบ่
โดย
เวลาไปไปถ่ายไปหยังมันบ่สะมันบ่สะดวกบ่
โดย
เจ้าไปอยู่ไสน่ะตอนบ่มีห้องน้ำ
ไปหาขี้อยู่ป่า
<laughs> อยู่ป่าพู้นโอ้กลางคืนก็ย้านแหน่เนาะ
พาผู้เฒ่าไป
อืม พาผู้สาวไปเออบัดอาบน้ำเจ้าไปขออยู่ไสนางอาบหั้น
ขอใกล้เรือนแถวนี้แหละ
อื มขอนำหมู่นี้อาบพี่น้องโอ้ยแต่ก็บาปก็บ่อีหละอืมๆๆๆอ้าวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่าวได้เงินเดี๋ยวบ่าวสิมาเจาะให้เด้อน้ำบาดาลเด้อ
โดย โดย
เออสิมาเฮ็ดห้องน้ำให้พร้อมเดี๋ยวบ่าวหาเงินได้ก่อน
โดย โดย
เออพี่น้องเอ้ยยังบ่มีเงินอยู่ตอนนี้เออเอาไข่กับข้าวไปกินก่อนเนาะ
โดย
<laughs> แซ่บแล้วบ่
แซ่บแรง
แซ่บแรงอืมอาๆพี่น้องเอ้ยมื้อแลงนี่ทันได้กินบ่ข้าวยังทันได้มีแนวกินบ่
ยัง
กินแล้วตอนแลงนี่ทันได้กินบ่
ยัง
ข้าวแต่นึ่งแล้ว
ยังบ่ได้นึ่ง นึ่งแต่เช้าแล้ว
อืมนึ่งแต่เช้าแล้ว
โดย
แล้วเลยบ่ซะ
แล้วเลย
โอ
มื้ออื่นเช้าจั่งนึ่งอีก
้ มื้ออื่นเช้าจั่งนึ่งใหม่อื
โดย
มโดยโดยเจ้าเอาข้าวมาแต่ไสอีนางนึ่ง
ข้าวตัวแม่ข้าน้อยเอามาแต่โดนแหละ
อื
ยอมกิน
มยอมกิน
โดย
อาๆแต่ก็บาปก็บ่อีกละอืมพี่น้องเอ้ยอืมมาซะมาเอามาเอาไข่ไปกินมาล่ะมาเอ้อเนาะเออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อล่ะเด้อเดี๋ยวบ่าวยับรถก่อนพี่น้องเอ้ยท่าอยู่หั้นแหละนะอาอ่าลงมาพี่มาพี่อาพี่น้องเอ้ยอืมนี่เห็นบ่
เห็น
เห็นบ่ขึ้นมาเอาแม่มาเอานี่อะอะขอบใจกันไว้
ขอบใจเด้อ
เอ อนี่พี่น้องบ่าวชื่อมาให้บักละลายนี่อ้าวอืมจำเจ้าสิกินนี่ลายบ่ไข่นี่
หลาย
กินเบิดบ่
เบิดอยู่
เบิดอยู่ <laughs> เออเออๆๆอ้าวพี่น้องเอ้ยเอาไปเอาไปอืม
เอ้อ อื้อ
อืมเอาปลากระป๋อง แต่ว่าจะกินปลากระป๋อง เออพี่น้องเอ้ย จัดไปเลยอีหล่ะ <laughs>
อ่ะ
เอาอื้อ
สงขาดเลย
เดี๋ยว เออ เอาข้าวนี่สองสอบ อ่า อ้าวว้าโธ่บัดนี้เพื่อนเจ้าฮักโลดอีหล่ะบาด
ไปบ่ลูก
<laughs> อ่า
ได้
ไปบ่ไปบ่ โอ้ยเอา เบิดแล้วบาดนี้
ไม่ได้
เออ
ขอบใจเด้อ
โดยยังอยู่ยังบ่เบิด อ่ายังบ่เบิดยังบ่เบิด จะว่าเจ้าอยากปิ้งตับเด้ ลืมแล้วบ่ปิ้งตับ อ่าพี่น้องเอ้ย เอาปิ้งตับให้หล่ากินก่อนบาดนี้ เพิ่นอยากกินปิ้งตับ
ขอบใจเด้อ
โดยละ
มักแห้งข้าวจี่นะ
มักเฮง
โดย
กะจี้หยังกะจี้ปะเตนี่
โดย
โอ้ยแต่กระบาบกระเบาะ กะจี้ก็ยากอีกบัดนี้ฮะ คืออยากหลายอย่างแท้บัดนี้
อันนี้ก็อยาก
อันนี้ก็ยาก <laughs> อันนี้ก็ยาก ไปขึ้นไปขึ้นเทิงพู้นนะ
ขึ้นขึ้น
<laughs> โอ้ยโพดโพแล้วนี่
อวยพรให้เบาเตียงเด้อ
อืม
เป็นหมอเฮียนนะเฮ้ย
อืม เออ มามา พี่น้องเอ้ยยับมาพี่ก็ได้นะมันมันอยากมืดๆเอาอันนี้ปิ้งตับเด้อ
โดย
เออไปกินแมลงนี่แหละ อ่านี่อันนี้ข้าวจี้ ข้าวจี้ปะตีแล้วบ่เอามาให้เจ้าหาก่อนไปชี้บ่เจ้ามักนะ
แบบที่แหละ
ไปชี้บ่แบบนี้มีใจชี้บ่ โอ
โดย
้อ่ะกินลองเบิ่งดูกินลองเบิ่งดูแม่นบ่มักมักแท้บ่ บ่เชื่อนะบ่มักเอาถุงมันออกก็ได้ละ แกะถุงมันออกก่อน
แล้ว
แซ่บบ่โอ้ยแต่ก็ว่า อืมเคยได้กินอยู่บ่แบบนี้
เคยอยู่
กินอยู่ไสล่ะ
ผมสอบพ่อไปนู่
อื
เพื่อนึ่งหึงเลย
ม แตงหึงเลย
โดย
อยู่ในบ้านนี่บ่มีขายบ่
ผมไม่
อืม อืมอืมปันกันกินเด้อหาก้อนพู้นปันกับพ่อเฒ่ากินกินนำกันนั่นแหละ
โดย
อวยพรให้เบาเตียงแล้วแม่บัดนี้เป็นบ่
อืม เอ้ พี่น้องเอ้ย แซ่บบ่
และ
<laughs> กินในนี้ก็แล้วแหละเจ้าข้าวแลงมื้อนี้ อืม อวยพรเป็นอยู่บ่
หัวพลยังบ่เป็น
อืมลาบ่าวสอนน่ะลืมแล้ว อ่าพี่น้องลืมไวแท้นี่อวยพรบ่เป็นเอาเมื่อก็ซะ
ลืมแล้ว <laughs>
<laughs> เอาเมื่อก็ อวยพรบ่เป็นเอากลับก็ เอ้ยพี่น้องนี่เนาะแต่กระบาบกระเบาะเราดีใจ ดีใจบ่ล่ะ
ดีใจ
เคยได้อยู่บ่ของหลายซำนี่
บ่เคยได้
บ่เคยได้บ่
โดย
โอ้ยังบ่ได้มีไผเอามาให้บ่ อื
บ่
มกระบาบกระเบาะพี่น้องเอ้ยนมนี่ก็มักบ่นม
มัก
มักเบิดเลยมีแต่แนวมักๆด้วยซะนี่เนาะ
มัก ข้าวก็มัก
ข้าวก็มักขนมนี่ได้ซะ
มัก
<laughs> โพดโพ เออ เอาหยังอีหล่ะนะ อ่าผู้พี่น้องเอ้ยมาพี่มาพี่เสียระเบ้าสิเอาขนมให้มาไว้ มาไว้มาไว้ อืมพี่น้องเอ้ยลูกสาว
กินข้าวจี่ก่อน
เอ่อสาวโล อืม อืม ให้หยังอันไหนล่ะ อ่าเอาขนมเนี่ยไปสู่น้องกินเด้อสบายดีกัน เอ๊ะสบายดีกันไหม เอ๊ะให้หยังก็ให้หยังก็จะกินหยัง
อยากกินขนม
กินขนมนี่เอ้ยกินขนมไม่ชื่อก็ให้ ไปไปกินมันนี่ช่วยกินเด้อ เออเออเออไปไปไป <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเราก็เฮือนใกล้กัน โอ้ นี่แซ่บอีหลีอันนี้ อ่ากินอยู่ อ่าบ่หยุดเลยแซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ
เบิดบ่ก่อนหนึ่ง
เบิด
โอ้กินเก่งแท้ อืม
บ่เบิดก็ให้พ่อเฒ่ากิน
บ่เบิดก็ให้พ่อเฒ่ากินโอ
เลย
้ ดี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 เอ้อรู้จักแบ่งปัน พี่น้องเอ้ย อันนี้อยากบ่
อยาก
มักหยังอัน
มักเงาะ
มะเงาะอ่าจักพร้อมพี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดา อ่าเอาอีหล่ะเอา
ขอบใจเด้อ
อืม โดย อ่าพี่น้องเอ้ย ป๊าของกินคือได้หลายแท้บัดนี้
เจ้าให้
เจ้า <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อืม แน่แซ่บบัดนี้พี่น้องเอ้ยข้าวอันนี้กินได้หึงบ่ล่ะ
ได้หึงอยู่ถ้วย
อืมได้หลายมื้อเติบบ่
เต็มกับครึ่ง
อืมโอเค อ่าพี่น้องเอ้ยพอละบ่าวก็อ่าซื้อมาสองกระสอบน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าซื้อมาหลายยามมันตึกเน่าเดี๋ยวบ่เตียงสิซื้อมาให้เรื่อยๆดอกบ่เป็นหยังบ้านใกล้อยู่ บ่ได้ไกล มีนี่พร้อม อ่า สามสิบห่อพู้นใดนี่ล่ะเอ้ยนี่ แก๊สหนึ่ง เจ้ากินมื้อมื้อละจักห่อเจ้ากิน
บองกับปลานี่
หือมีหั้นแหละ
ห่อหนึ่ง
มื้อละห่ออืมแล้วก็ไข่แตะหนึ่ง
ไข่สองหน่วย
ซื้อมา สองหน่วยเออปลากระป๋องปลาเด้ซะ
ฟองหนึ่ง
บองหนึ่งอิ่มบ่ฮะ
อิ่ม
โอ้ โอเคโอเคพี่น้องเอ้ย อ่าเอากลับบัดนี้ละบ่าวสิเอาเงินไว้ให้เจ้ากันเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ย พอดีมีผู้ใหญ่อยู่ทางฝั่งไทยพุ่นแหล้วเพิ่นว่า ซื้อเครื่องซื้อของเรือแล้วก็มอบเงินไว้ให้น้องเพิ่นนี่ว่าซั่น พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าจำนวน อ่าห้าร้อยบาทว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเป็นเงิน อ่าลาวเฮาเป็นเงินกีบก็ หนึ่งแสนห้าสิบพันกีบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า หนึ่งแสนห้าสิบพันกีบว่าพี่น้องเอ้ยเว้าผิด สองแสนห้าสิบพันกีบพี่น้องเอ้ยเนาะขอโทษขออภัย อ่าแล้วเว้าก็หิวข้าวไปเบิดมื้ออีได้ เว้าก็ผิดเว้าถูก ใบหยังกับใบหยัง
ใบแสนอันนี้บ่จัก
มันนี่บ่จัก <laughs> ซื้อได้อยู่บ่ซั่น
ซื้อได้
อืมแม่นอยู่บ่เด้ซื้อเป็นอยู่บ่
ซื้อบ่เป็น
ซื้อบ่เป็นเฮ็ดเฮ็ดได้ได้ซะบัดนี้
บ่จักใบละพันผู้ซื้อเป็น
อ้าว ฮะ
ใบละพันผู้จังซื้อเป็น
ใบละพันเพิ่นจังซื้อเป็น
โดย
มีแต่เอาไว้ให้พ่อเฒ่าเจ้าเด้อ ไปพ่อเฒ่าเจ้าแตกเด้อ
โดย โดย
แตกแล้วมาให้เจ้าไปโรงเรียนเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยเด้อนางเด้อ
โดย
อ่า เอาบัดนี้ละบ่าวสิเอาให้ มีเงินอันผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยท่าน อ่าเพิ่นชื่อ ลุงซูเนาะเพิ่นให้บอกประมาณนี้พี่น้องเอ้ยแล้วก็อีกท่านหนึ่งเพิ่นก็ฝากมาร่วม ห้าร้อยบาทเนาะซื้อของมาในนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่ทางสวิตเซอร์แลนด์แม่เพิ่นเอาขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะเอาอีหล่าอวยพรให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแหน่เพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยเด้อ
ใจเด้อ
เอาขอบใจขอบมุกขอบใจเพิ่นดูล่ะเว้าดูคือระบ่าวบอกว่า
ว่าบ่เป็น
เว้าเบิ่งดู เว้าตามระบ่าวเด้อซะเด้อ ขอให้ผู้ใหญ่ใจดี
โดย ขอให้ผู้ใหญ่ใจด
จงีอยู่ดีมีแฮงเด้อ
ให้ดีมีแฮงเด้อ
เออขอบบุญขอบคุณหลายๆ
ขอบคุญขอบคุณหลายๆ
ที่ฝากเงินมาซื้อของกินให้หลาน
ขอฝากเงินมาให้ซื้อ
ของกินให้หลาน
ของกินให้หลาน
อ่าขอให้ผู้ใหญ่ใจดี
ขอให้ผู้ใหญ่ใจดี
จงอยู่ดีมีแฮงเด้อ
ให้ดีมีแฮงเด้อ
เออให้อายุมั่นขวัญยืน
ให้อยู่มายืน
<laughs> อ่าสาธุเด้อ
สาธุเด้อ
โดยอ่านั่นแหละเฮียนเอาเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
อ่าเพิ่นอ่า เพิ่นมอบเงินให้มอบสิ่งของให้ก็ต้องอวยพรให้เพิ่น
โดย
<laughs> ไปละบ่าวกลับป่าแล้วมันค่ำแล้วบัดนี้เด้อ
เอ้
อ่าฟ้าก็เหลื่อมมาแล้วฝนสิมาแล้วพี่น้องเอ้ย ฟ้าเหลื่อมบ่
โดย
อ่าเจ้าย้านบ่
ย่าน
<laughs> เออดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจบ่ได้ได้ทั้งเงินได้ทั้งของมื้อนี้ เอ
ดีใจ
อยกโป้ดู นี่พี่น้องเอ้ยจักมื้อเจ้าสิกินเบิดนี่ล่ะ
อืมลายมือ
หลายมื้อบ่โอ
โดย้
หลายมื้ออยู่เพื่อเจ้าสิกินเบิดนี่บ่แม่นง่ายๆดอก
โดย
<laughs> ไปสารบาวเมื่อก่อนเด้อ อ่าขอบใจเด้อขอบใจเด้อโอ้เออ
โดย ขอบใจเด้อ
อ่าพี่น้องเอ้ยใช้ประตูนะพ่อเฒ่า อ่าพี่น้องเอ้ยพอดี
ขอบขอบใจลูกเอ้ย
โดยพอดีบ่เตียงซื้อยาหยอดตามาให้เราอยู่
การเดินทางเลย
อ่า
ให้ตลอดปลอดภัย
เฮาซื้อยาหยอดตามาให้เจ้า
ฮอดเฮือนฮอดชาติลูกเอ้ย
อ่ะพ่อเฒ่าอ่ะ
อาชา
บ่หยอดตาเนาะ
อยู่ดีมีแห้ง
มันสิได้บ่เจ็บเนาะเงินน้ำลานเจ้านี่เด้อ
โดยโดยโดย
เดี๋ยวเฮามอบให้อันน่ะ สองแสนห้า เก็บไว้นี่
โดยโดยโดย
เอ้แน่ <laughs> เอากินต่อบ่นี่กิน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 แน่แม่นบ่ <laughs> นี่อันนี้ก็มะเงาะนี่มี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 สั่งเออกระถึก แหมอิ่มแล้วว่ะ
ขอบใจบ่เตียงนะลูก
<laughs> ขอบใจแล้วขอบใจเรียบร้อยแล้วไปแล้วว่ากลับป่าเด้อนางเด้อบ๊ายบายละเออ
เฮือนฮอดชาติลูกเอ้ย
โดยโดยกลับป่าเด้อประตูเด้อ เจ้าเจ้า ไปพ่อแม่พี่น้องบ่เตียงก็ขอตัวเดินทาง กลับก่อนเด้อก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยที่เพิ่นได้ฝากเงินมา อ่าให้ซื้อเครื่องของมาให้ ทางน้องอ่านาเดียเพิ่นในมื้อนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเนาะ เจ้าให้มาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบนมือมาก็ขอให้ได้แก้วมณีโชติโทษให้อย่าให้มาพานมารให้ก็อย่าให้มาเบียดเนาะ ขี้เดียดจังไรก็อย่าให้มาใกล้แต่เจ้าเด้อบ่ว่าสิธุรกิจการงานหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไปสาธุเนาะ อ่าสำหรับครอบครัวน้องเดียเพิ่นก็พ่อแม่แยกทางกันพี่น้องเอ้ยปะห่างกันแหละเว้าง่ายๆก็มาอยู่นำพ่อเฒ่านี่แหละเฮือนเพิ่นก็เอาก้อยอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่กันสองคนตะปอกแค่นี้บ่มีพี่บ่มีน้องบ่มีหยังเลยก็เป็นตาอีตนเนาะเวลาฝนตกฝนดินก็มันรั่วว่าซั่น อ่าบ่เตียงถามเราเมื่อกี้นี่เราอยากได้รถถีบแล้วก็ห้องน้ำกับน้ำบาดาลใช้สะดวกสบายแหละพี่น้องเอ้ยเอ้าถ้าบ่เตียงหาเงินได้ก็สิมาเจาะให้เราพี่น้องเอ้ย อ่าแต่สำหรับมื้อนี้ซอยแนวกินแนวอยากไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายเบิดจุกุทุกคนบัดนี้ไปพบไปพ้อกันมื้อหน้ามื้อในอีกเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเบิดจุกุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ